สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ Vios อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบาย คันนี้สวยมากๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันแม็กยางเพิ่งลงให้ใหม่ด้วยครับทำไป 20,000 กว่าบาทนะครับใครได้ไปคุ้มเลยครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนอึดถึกทนประหยัดดูแลง่าย ขับทรงนี้หล่อๆแน่นอนนะครับ ใครถูกใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่มีนบุรี บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย ผ่อน 4,300 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ 209,000 บาทนะครับ 1.5 ออโต้ตัว E ปี 2013 ครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คให้นะครับ ตัว E นะครับ นี่ครับ ทรงนี้สภาพนี้สวยๆนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ มันหล่อมาแล้วนะครับ เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ ใครเครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ แม็กสวยๆยางใหม่ๆ ใช้ได้เต็มยาวๆเลยครับ ชุดแต่งก็ทำมาให้แล้ว ใครที่ชอบทรงนี้สไตล์นี้เน้นหารถแบบอึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบาย ภายในก็สวยนะครับ central lock แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับ ตัวนี้เบาะหนังด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ มาดูได้มาขับได้เลยครับ รถอยู่มีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย รับประกันรถสวยสภาพดีจริงครับ ไม่มีจกตาแน่นอน ใครถูกใจเข้าใจนะครับ ตัวนี้แอดมินขอนำเสนอนะครับ คุ้มมากๆครับในปี 2013 ได้โฉมนี้ได้สภาพนี้ ผ่อนก็ชิลเน้นใช้งานก็ทนทานดูแลก็ง่ายอะไรก็หาได้สบายๆนะครับ รถพร้อมมากๆนะครับ ใครถูกใจสนใจนะครับ โทรเจรจาสอบถามมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ และถ้าใครเครดิตดีนะครับ ออกรถ0บาทได้เลยครับ ผ่อนชิวๆ 4,000 ต้นๆ เน้นใช้งานทนทาน อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกล และที่สำคัญขับง่ายๆ สบายๆหล่อๆครับ กับ Vios เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ปี 2013 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ คันนี้แอดมินจากใจเลยครับ รับรองว่าสวยจริงไม่จกตาครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถพร้อม รถสวย รถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกอยู่เป็นประจำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ